เปิดไทม์ไลน์นะคะ กองทุนรวมวายุภักษ์ประเภทก ก็เป็นกองทุนรวมตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเปิดขายให้กับประชาชนรายย่อยสามารถจองซื้อได้ ก็สามารถเปิดจองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 กันยายนนี้นะคะ โดยระบบจะเปิดจองเนี่ยแบบ small lot first ก็คือว่าขั้นต่ำเนี่ยทุกคนได้นะคะ ขั้นต่ำทุกคนได้ แล้วก็เป็นแบบ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไหม ต้องเข้าไปจองซื้อก่อนนะคะ จองซื้อก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ช่วงวันที่ 18 ถึง 20 เนี่ย ก็จะเปิดให้นักลงทุนประเภทสถาบันจองซื้อนะคะ 23 กันยาถึงจะทราบว่าที่จองไปเนี่ยได้หน่วย เท่าไหร่นะคะ ซึ่งราคาพาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 10 บาทนะ ถ้าเกิดขั้นต่ำคือ 10,000 นะ เราจอง ไป 10,000 บาท 10 ราคาพา 10 บาท เราก็จะได้มา 1,000 หน่วย งั้น 1,000 หน่วยได้แน่ๆนะคะ ถ้ามากกว่านั้นก็คือจะหมุนรอบไปนะคะ จนกว่าจะครบนั่นเองนะ แล้วก็ กองทุนเนี่ยจะเริ่มไป ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนะ แล้วก็ภายใน 10 ตุลาคม หน่วยลงทุนก็จะเข้าไป เทรดได้ ก็คือใครที่พลาดจากการจองซื้อก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อกองทุนรวมวายุภักษ์ได้ในตลาดรองนะคะ ที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ ก็จะเหมือนหุ้นตัวหนึ่งนะคะ เหมือนหุ้นตัวหนึ่งนะ ซึ่งรายละเอียดของตัวกองทุนรวมวายุภักษ์เนี่ยก็จะเป็นแบบการันตีผลตอบแทนนะคะ ถือยาว 10 ปี ถ้าเกิดถือได้ก็ ขั้นต่ำเนาะ ขั้นต่ำ 3% ที่ได้นะคะ แม็กซ์สุดอยู่ที่ 9 นะคะ ทีนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆว่า ใครที่มีเงินนะคะ ที่เก็บออมไว้แล้วอยากจะลงทุนนะ ก็สามารถที่จะลงทุนผ่านตรงนี้ได้ แต่ว่าควรจะต้องศึกษานะคะ หาข้อมูลก่อนว่ากองทุนรวมน่าสนใจไหม โดยส่วนใหญ่จะลงทุนในตลาดทุนไทยนะ นั้นก็ต้องดูโอกาสและความเสี่ยงของตลาดนะคะ ว่าตอนนี้มี โอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ใครเปิดจอง ใครเตรียมเงินไว้สำหรับจองซื้อได้รายละเอียดเดี๋ยวเพิ่มเติมมาให้ในคลิปต่อไป